สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ธรรมะเปลี่ยนชีวิต พื้นที่อบอุ่น ที่เราจะนั่งพูดคุยธรรมะกันแบบเรียบง่าย ลึกซึ้ง และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งฟังธรรมะที่เงียบ แต่สะเทือนใจจากท่านหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ที่กล่าวไว้ว่า การมีสังขารเป็นภาระอย่างหนึ่งของมนุษย์ วัยชราเป็นวัยของการเตรียมตัวตายให้มากขึ้น การเตรียมตัวตายที่เหมาะสม คือการฝึกจิตให้มีสติทุกวินาที คำนี้ถ้าใครฟังอย่างเข้าใจ จะเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ไปโดยสิ้นเชิง คนส่วนมากกลัวความแก่ เพราะมันมาพร้อมกับความเสื่อม เสื่อมสภาพร่างกาย เสื่อมพลังงาน เสื่อมความสำคัญในสังคม แต่หลวงพ่อจรัญไม่มองวัยชราแบบนั้น ท่านมองว่ามันคือช่วงเวลาทองของการเตรียมใจก่อนจากโลกนี้ไปอย่างสงบ เพราะเมื่อวัยยังหนุ่มสาว เรามักวุ่นอยู่กับหน้าที่ การหาเงิน การแข่งขัน แต่พอเข้าสู่วัยชรา ชีวิตเริ่มช้าลง สิ่งที่เคยสำคัญ เริ่มไม่สำคัญ และนั่นแหละ คือช่วงเวลาที่จิตจะมีโอกาสได้หันกลับมาหาตัวเอง ในจิตวิทยาและธรรมะตรงกันที่ว่า ร่างกายมนุษย์เป็นระบบที่เสื่อมลงอย่างต่อเนื่อง ตอนเด็กเราเติบโต ตอนกลางคนเราพัฒนา ตอนแก่เราต้องยอมรับและดูแล สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การพยายามไม่ให้แก่ แต่คือรู้ทันว่าทุกการเคลื่อนไหวของร่างกาย คือภาระที่ควรดูแลด้วยความเมตตา ไม่ใช่ความเกลียด หลวงพ่อจรัญจึงเน้นว่า สังขารคือภาระ เราต้องดูแลมันให้ดี แล้ววางมันลงด้วยสติ ไม่ใช่แบกด้วยความทุกข์ ป้าสมคิด อายุ 78 ปี อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ แถบอยุธยา แม้ลูกหลานจะบอกให้พักผ่อน แต่ป้าก็ยังตื่นตี 5ทุกวัน เดินจงกรม นั่งสมาธิ และพูดกับตัวเองเบาๆว่า วันนี้ยังหายใจอยู่ ก็แปลว่ายังฝึกสติได้อยู่ ใครๆถามว่ากลัวตายไหม ป้ายิ้ม แล้วตอบว่า ไม่กลัวหรอกลูก เราเตรียมมาตลอดชีวิต ตายเมื่อไหร่ก็แค่ไปต่อ คนทั้งชุมชนเคารพป้า ไม่ใช่เพราะอายุ แต่เพราะใจป้าสงบ มีเมตตา และไม่ตื่นกลัวต่อความตายเลย เพราะป้าฝึกจิตให้มีสติทุกวินาที อย่างที่หลวงพ่อจรัญสอนไว้จริงๆ การฝึกสติในทางธรรมะ ไม่ใช่เรื่องของการนั่งหลับตา แต่คืออยู่กับทุกขณะอย่างรู้ตัว กินข้าว รู้ว่ากำลังกิน เดิน รู้ว่ากำลังเดิน นั่งเงียบๆ ก็รู้ว่าใจกำลังคิดอะไร นี่แหละครับ คือการฝึกสติที่แท้ และยิ่งทำบ่อยเท่าไหร่ ใจเราจะยิ่งเบา พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อใด หลวงพ่อจรัญเคยสอนว่า คนที่มีสติในวาระสุดท้าย จะไม่หลง จะไม่ทุกข์ และจะไม่ตกใจ เพราะการตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่การตายแบบไม่รู้ตัว นั่นแหละที่น่ากลัวที่สุด ถ้าเราฝึกใจให้สงบ มีสติทุกวินาที ไม่ว่าจะจากไปวันนี้หรืออีกหลายปีข้างหน้า เราจะไปด้วยใจที่สงบและไม่หวั่นไหว แก่ ไม่ใช่คำด่า แต่คือคำเตือนว่าเรากำลังเดินเข้าใกล้เส้นชัย และการเตรียมตัวตายที่ดีที่สุด ไม่ใช่จัดงานไว้ล่วงหน้า แต่คือการฝึกจิตให้มีสติทุกวินาที ขอบคุณที่อยู่กับผมในรายการ ธรรมะเปลี่ยนชีวิต ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาวันนี้ช่วยให้คุณมองความชราได้อย่างสงบมากขึ้น ฝากกดติดตาม กดแชร์ และส่งต่อให้คนที่คุณรักนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกลมหายใจของคุณ เต็มไปด้วยสติและเบาสบายครับ